สวัสดีครับ ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน ได้มีโอกาสได้สามัคคีธรรมร่วมกัน และมีกำลังใจที่เราจะสามารถ ก้าวเดินต่อไปได้ ผมพบว่า พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่ทำให้เราเติบโตและเข้มแข็งขึ้น วิญญาณของเราเนี่ยก็จะเข้มแข็ง นะครับ จิตใจของเราก็จะ เข้มแข็งตามวิญญาณของเรา แล้วก็สภาพภายนอกของเราเนี่ยก็จะจำเริญรุ่งเรือง เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่า ข้าพเจ้าอธิษฐานนะครับ ขอให้ ร่างกายของท่านเนี่ย สมบูรณ์และแข็งแรง เหมือนอย่างที่จิตของท่านจำเริญอยู่นั้น ถ้าเกิดว่าเรามีจิตใจที่จำเริญรุ่งเรือง จิตใจที่ ตรงตามที่พระวจนะบอกว่าเราเป็นเนี่ย เราก็จะสามารถ เป็นบุคคลคนนั้นที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นได้ แล้วก็สมบูรณ์แบบ นะครับผม ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ทุกวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสได้มาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน วันนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในเรื่องของการ ละทิ้งความทุกข์ร้อน เพราะผมพบว่าชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ย หลังจากที่เราบังเกิดใหม่แล้วเนี่ย อุปสรรคอันหนึ่งที่ทำให้เรา ก้าวเดินต่อไปด้วยความลำบากเนี่ยก็คือความทุกข์ร้อนที่เข้ามา กัดกินชีวิตของเรา หลายคน นอนไม่หลับ หลายคน ทานไม่ได้ หลายคนไม่มีความสุขในชีวิต เพราะว่าเขา ไม่สามารถที่จะละทิ้งความทุกข์ร้อนที่เขามีออกไปได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันเนี่ยจะช่วยเราในการปลด เราออกมาจากความทุกข์ร้อน และทำให้เราสามารถที่จะ ก้าวเดินต่อไปด้วยความ สบายใจนะครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าการที่ คนคนหนึ่งจะมีความทุกข์ร้อนหรือไม่มีเนี่ย ปัจจัยสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาเจอปัญหาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ย มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น แม้กระทั่งพระเยซูเองเนี่ยพระองค์เองก็เจอกับปัญหา รอบด้านในแต่ละวัน แต่ว่าการที่พระเยซูเจอปัญหาเนี่ย พระองค์ไม่มีความทุกข์ร้อนเป็นเพราะว่าพระองค์เรียนรู้ที่จะละความทุกข์ร้อนและความกระวนกระวายใจ เราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำตามอย่างที่พระเยซูทำได้ก็คือ เราสามารถที่จะ ละทิ้งความทุกข์ร้อน ถึงแม้ว่าเราเองจะต้องเจอกับความทุกข์ร้อนก็ตามเนี่ย เราจะสามารถที่จะละทิ้งความทุกข์ร้อนได้ วันนี้เนี่ยข้อพระคัมภีร์ที่เราจะศึกษากันเนี่ยจะช่วยเรา ทำให้เราสามารถที่จะ ผ่านพ้นปัญหาต่างๆตรงนี้ไปได้ นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะศึกษากันในพระธรรมฟีลิปปี บทที่สี่ ข้อที่หกถึงข้อที่เก้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สิ่งที่พระคัมภีร์ต้องการจะบอกกับเราในวันนี้คืออะไร แต่ผมอยากจะให้ขั้นตอนหลักๆอยู่สองขั้นตอน นะครับ ในการละทิ้งความทุกข์ร้อน และความกระวนกระวายใจ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยอยู่ในข้อพระคัมภีร์ในข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดนะครับ ฟีลิปปีบทที่สี่ ข้อที่หกกับข้อที่เจ็ด พระคัมภีร์บอกว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่ง ใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจทุกอย่าง จะคุ้มครองจิตใจ และความคิดของท่านไว้ในพระคริสต์ นะครับ ขั้นแรกเนี่ยอยู่ในข้อพระคัมภีร์ ข้อที่หกกับข้อที่เจ็ด นะครับ ก็คือว่า อย่างนี้นะครับพี่น้อง ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย เมื่อเราบังเกิดใหม่เนี่ยเราบังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณ เรามีชีวิตของพระเจ้าสถิตอยู่ภายใน และเราเองก็เชื่อนะครับและมีความมั่นใจว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะได้ไปอยู่ในที่ที่ สมบูรณ์แบบ ในที่ที่ไม่มีปัญหาเลย และเป็นที่ที่จิตใจของเราเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ทุกทุกอย่าง เราจะมีร่างกายใหม่ ที่สมบูรณ์แบบ และก็จะอยู่แบบนั้นตลอดไป ชั่วนิรันดรกาล นั่นคือความหวังของเราที่วันหนึ่งเราจะไปถึงจุดนั้น แต่ว่าในวันนี้เนี่ย เรายังอยู่ในโลกใบนี้ อาจจะประมาณสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปี หกสิบปีหรือมากกว่านั้นก็ตามเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง อยู่บนโลกซึ่งมีปัญหาใน ชีวิตเข้ามา ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่มีปัญหา แม้กระทั่งพระเยซูเองพระองค์เองก็มีปัญหาในชีวิต ที่เรามีปัญหากันทุกวันนี้ปัญหาของเราเนี่ยก็ คงจะวนเวียนกันอยู่ ไม่เรื่องของปากท้อง ก็เรื่องของเงินทองเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความทุกข์ใจความกังวลใจความเป็นห่วงความรู้สึกผิด ต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ เข้ามาในชีวิตของคนเรา นะครับ แต่ว่า พระคัมภีร์บอกกับเราว่า เมื่อสิ่งเหล่านี้เข้ามาเนี่ย การที่เราจะ ให้สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ร้อนเนี่ยอยู่ห่างไกลจากเราเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่า เราต้องอย่าทุกข์ร้อน ในสิ่ง ใดๆเลย ตรงนี้หมายความว่ายังไงครับที่บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนเพราะว่าผมเองก็เคยมีความสงสัยเหมือนกันว่าแล้วเราจะไม่ทุกข์ร้อนได้อย่างไรล่ะก็ในเมื่อปัญหามันก็เกิดขึ้นอยู่ นะครับ ปัญหามันก็เกิดขึ้น เป็นปัญหาที่เราเผชิญ เป็นปัญหาที่เรา เจอ เราแก้ไขไม่ได้เราหาทางออกไม่ได้ เราเองก็ต้องกลุ้มใจกับมัน แต่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนเนี่ย ตรงนี้หมายความว่าอย่างไร นะครับ การที่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนเนี่ยอันนี้คือคำสั่งเลยก็คือว่า พระเจ้าเนี่ยได้ใส่ความสามารถให้กับเรา ในการที่เราจะสามารถที่จะ บอกกับตัวเองว่าเราจะไม่ทุกข์ร้อน พี่น้องทราบไหมครับว่าการที่เราจะไม่ทุกข์ร้อนเนี่ยเราทำได้อย่างไรเราทำผ่านทางความคิดของเรานั่นเอง เพราะว่า พระเจ้าเนี่ยสร้างเราขึ้นมาเนี่ยพระเจ้าสร้างเราเนี่ย เหมือนกับว่า ตัวตนของเราที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณเนี่ยพระเจ้าสร้างอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็น ฮาร์ดแวร์ที่สมบูรณ์แบบเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในจักรวาล ที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นนะครับ แต่ว่าความคิดของเราเนี่ยนะครับก็เหมือนกับซอฟต์แวร์ความคิดของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ มันจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเรายังอยู่ในโลกซึ่งยังไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าเราอยู่ในสวรรค์เนี่ย ความคิดของเราก็จะใสสะอาดบริสุทธิ์เพราะว่า ทุกอย่างมันดีใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย มัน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 มีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดีอย่างที่ ควรจะเป็นเนี่ย ฉะนั้นความคิดของเราเองเนี่ยบางครั้งก็อาจจะ ปนเปื้อนไปด้วยสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีได้ฉะนั้นความทุกข์ร้อนหรือความกระวนกระวายใจเนี่ย เวลาที่ มันเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาทางความคิดครับพี่น้อง มันจะเข้ามาทางความคิดของเรา ถ้าเราทำผิดพลาดก็คือว่า เราใคร่ครวญถึงความคิดเหล่านั้น อย่างเช่น เมื่อเราเจ็บป่วย เราก็ใคร่ครวญถึงความเจ็บป่วย เมื่อเรายากจนขัดสน หรือว่าขาดแคลนเนี่ย เราก็ใคร่ครวญแต่เรื่องของความขาดแคลนความยากจนความขัดสนเมื่อเราเจอกับ ความรู้สึกผิด การที่เราทำผิดพลาดในอดีต การที่เรา ทำไม่ถูกต้องนะครับแล้วมันก็ส่งผลถึง ผลต่อเราในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไปใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านั้นเนี่ย นั่นแหละครับคือการที่เรา รดน้ำพรวนดิน เมล็ดพันธุ์แห่งความวิตกกังวลให้มันแตกรากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ถ้าเราคิดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย สิ่งที่เราคิดมันก็จะเป็นความจริงขึ้นมานะครับเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่า เราคิดอย่างไรเราก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่สำคัญมากคือว่า เราต้องถามตัวเองว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ นะครับเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังคิดเนี่ยก็คือสิ่งที่เรากำลังจะเป็นในอนาคตต่อไป ฉะนั้น เมื่อความทุกข์ร้อน อะไรก็ตามเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ สิ่งแรกก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ให้ความคิดของเราเนี่ยไม่ทุกข์ร้อน นะครับ เราทำได้ครับ ที่เราจะให้ ความคิดของเราเนี่ยไม่ทุกข์ร้อน วันก่อนผมขอเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึง ผมมีโอกาสได้ ขับรถนะครับแล้วก็ เผอิญว่า อาจจะเผลอเลอะไปหน่อย มองไปทางขวานะครับก็เลย ไม่ทันเห็นว่ามีรถที่อยู่ทางซ้ายมือจอดอยู่ก็เลยชนเข้าไปเต็มแรงเลยนะครับ เกิดการปะทะกันเข้าไปเต็มแรง ไฟหน้าไฟท้ายก็แตกออกนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่า เราก็สามารถที่จะเคลียร์กันได้นะครับตกลงกันได้ด้วยดี แต่ว่า ผมตัดสินใจครับว่าวันนั้นเนี่ย เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนเช้าเลย เช้าประมาณหกโมงเช้าเลยซึ่งผมจะต้อง รีบเดินทางไปทำงานในตอนเช้าเนี่ยผมตัดสินใจเลยว่าผมจะไม่ให้สิ่งอันเนี้ยเข้ามาทำให้เราทุกข์ร้อน ผมบอกกับตัวเองว่า ผมจะไม่ทุกข์ร้อน กับเรื่องที่เกิดขึ้น ตัดสินใจเลยว่ารถก็คือรถเป็นสิ่งของ เมื่อมันพังเดี๋ยวมันก็ซ่อมได้ ฉะนั้นเราอย่าไปเสียเวลากับความคิดที่ว่า ทำไมต้องไปชน ชนแล้วต้องทำยังไงอย่าไปคิดนะครับแล้ววันนั้นผมก็สามารถที่จะ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าจิตใจของเราเนี่ยไม่ทุกข์ร้อนในเรื่องอันนี้ นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องว่า เราเลือกได้ครับว่าเราจะทุกข์ร้อนหรือเปล่า หรือว่าเราจะเลือกว่าเราจะจะทุกข์ร้อนกังวลกระวายใจว่าโอ้ทำไม เราต้องชนด้วยทำไมเราถึงต้องมีปัญหาเกี่ยวกับรถของเราเราจะแก้ไขยังไงจะทำยังไงเราก็จะคิดทั้งวันซึ่งความคิดอันนั้นเนี่ยก็จะเข้ามารบกวนเราทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานในแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับแต่ว่าเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ทุกข์ร้อนเนี่ยทุกอย่างมันก็จบลง แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะเอารถของเราไปซ่อม แล้วก็แก้ไขได้ นะครับ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ทุกข์ร้อนแล้วเนี่ยก็คือว่าเราจะไม่ให้ความคิดเกี่ยวกับความทุกข์ร้อนที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาอยู่ในขั้วสมองของเราเนี่ย พระเจ้าบอกว่าให้เราทูล เรื่องความปรารถนาของเราทุกอย่างต่อพระเจ้า นะครับก็คือหมายความว่าเมื่อความทุกข์ร้อนเข้ามาในความคิดเนี่ย การที่เราจะไม่ให้มันทุกข์ร้อนเนี่ย เราจะต้องทูลบอกกับใครคนใดคนหนึ่ง ที่เขารักและเป็นห่วงใยเรา ซึ่งก็คือพระเจ้าของเรา นะครับให้เราทูลบอกกับพระองค์ว่า เรากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่และเรากำลังเจ็บปวด กำลังเป็นทุกข์ใจในเรื่องอะไร อย่างเช่นบางคน ทำผิด นะครับแล้วก็รู้สึกผิด เป็นความทุกข์ร้อน เราก็บอกกับพระเจ้าเลยว่าลูกขอโทษ ที่ลูกได้ทำผิดพลาดลงไปลูกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นลูกไม่ได้ตั้งใจ ต่อไปลูกจะพยายามทำให้ดีกว่านี้ นะครับหรือบางทีเราทุกข์ร้อนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ร่างกายเราเจ็บป่วย จิตใจเราเจ็บป่วย เราก็บอกกับพระเจ้าบอกว่าลูกกำลังมีความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจและร่างกาย อยากจะให้พระเจ้าช่วยแบกรับสิ่งเหล่านี้แทนเราด้วย หรือบางทีเราขาดแคลน เราขาดเงิน เราขาดทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็ทูลต่อพระเจ้าบอกว่า เรากำลังขาดแคลนอยู่ พระเจ้าช่วยลูกด้วย นะครับ นี่คือการ ทูลเรื่องความปรารถนา ทุกอย่างของเราต่อพระเจ้า คือพระเจ้าให้เราบอกทุกอย่างที่เราต้องการ กับพระองค์ เมื่อความทุกข์ร้อนเข้ามาเนี่ย เรามีความปรารถนาอะไรเกี่ยวกับความทุกข์ร้อนอันนั้นเนี่ย ให้เราทูลต่อพระเจ้าทันทีเลยนะครับ ด้วยการอธิษฐาน ก็คือการที่เราพูดกับพระเจ้า นะครับ การวิงวอนนะครับ ก็คือการขอร้องพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะ แบกรับปัญหาต่างๆเหล่านี้แทนเรา เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบกรับเองไหว ถ้าเราแบกรับเองไหวก็คือเราคิดต่อเนี่ย เราก็จะวนเวียนอยู่กับปัญหาเหล่านั้น แล้วก็จมอยู่กับปัญหาเหล่านั้น มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอธิษฐาน เราทูลขอการวิงวอนกับพระเจ้า ขอความช่วยเหลือจากพระองค์เนี่ย นะครับ พระเจ้าก็จะช่วยเรา และพระคัมภีร์บอกว่า พร้อมกับการขอบพระคุณ ก็คือหมายความว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าเลยสำหรับการช่วยเหลือที่พระองค์จัดเตรียมให้กับเรา ขอบคุณสำหรับการให้อภัยที่พระเจ้า ให้อภัยเรา ขอบคุณสำหรับ การยกโทษ ความบาปผิดที่เราเคยทำ ขอบคุณสำหรับการรักษาที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้ ขอบคุณสำหรับเงินทอง ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมให้กับลูก เพื่อลูกจะสามารถมีเงินทองออกไปใช้จ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และเมื่อเราทำแบบนั้นเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่า สันติสุขของพระเจ้าเนี่ย ซึ่งเกินความเข้าใจทุกอย่าง หมายความว่า สันติสุข ของพระเจ้าเนี่ย ที่เป็นของพระองค์เองเนี่ย จะเข้ามาอยู่ใน จิตใจของเรา นะครับ ซึ่งเกินความ เข้าใจทุกอย่าง หมายความว่า ปัญหาที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันยังไม่จบหรอก นะครับ ความเจ็บป่วยที่เรามีเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ ความขาดแคลนที่เราเจอมันก็ยังเป็นอยู่ ความรู้สึกผิด การกล่าวโทษที่เราถูกเผชิญเนี่ยมันก็ยังก็ยังเป็นอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อเราอธิษฐาน เมื่อเราวิงวอน เราขอบพระคุณพระเจ้าแล้วเนี่ย เมื่อเราทำได้อย่างนี้เนี่ย นะครับ สันติสุขของพระเจ้าเนี่ยก็จะเข้ามาแทนที่ ความคิดเกี่ยวกับความทุกข์ร้อนเหล่านั้น นะครับ และพระเจ้าบอกว่า สันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจทุกอย่างเนี่ยจะคุ้มครองจิตใจ และความคิดของท่าน ไว้ในพระเยซูคริสต์ เห็นไหมครับพี่น้อง ว่าความทุกข์ร้อนความกระวนกระวายเนี่ยมันเข้ามาทางความคิดของเรา นะครับซึ่งเรามีทางเลือกได้สองทางเลือก ทางเลือกแรกคือว่าเราจะคิดถึงเรื่องของความวิตกกังวลคิดต่อไปเรื่อยๆวนเวียนไปวนเวียนมากลับไปกลับมานะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับความคิดที่มันไม่ดีเหล่านี้เป็นจริงในชีวิตของเรา หรือเราจะเลือกทางที่สองก็คือทางที่เรามอบเรื่องที่เรามีเนี่ยให้กับพระเจ้าก็คือการที่เราปฏิเสธความทุกข์ร้อนทันทีเลยว่าเราจะไม่ทุกข์ร้อนแต่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้านะ นะครับเราจะ ทูลเรื่องความปรารถนาของเราต่อพระเจ้า ผ่านทางการอธิษฐาน การวิงวอนและการขอบพระคุณ และเมื่อเราทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ย สันติสุขของพระเจ้าก็จะครอบครองความคิดและจิตใจของเรา แทนที่ความทุกข์ร้อนความกระวนกระวาย และเมื่อความคิดของเรามีสันติสุขของพระเจ้าเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะ ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง นะครับ นั่นคือขั้นแรกเลยที่เราจำเป็นที่จะต้องต้องทำเลยนะครับก็คือว่าเราต้องอย่าทุกข์ร้อน โดยการมอบเรื่องที่เรามีให้กับพระเจ้า ทูลต่อพระเจ้าอธิษฐานวิงวอนขอบพระคุณและสันติสุขของพระเจ้าเนี่ยก็จะเข้ามาแทนที่ ความทุกข์ร้อนของเรา นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำขั้นแรกผ่านไปแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องทำขั้นที่สองด้วย เราไปดูกันนะครับว่าขั้นที่สองที่เราจำเป็นต้องทำเนี่ยคืออะไร อยู่ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่ ต่อจากข้อที่เจ็ดเลยครับคือข้อที่แปดกับข้อที่เก้านะครับได้กล่าวไว้ว่าพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ สิ่งใดที่จริง สิ่งใดที่น่านับถือ สิ่งใดที่ยุติธรรม สิ่งใดที่บริสุทธิ์ สิ่งใดที่น่ารัก สิ่งใดที่น่าฟัง คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรค่าแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดูเถิด จงกระทำทุกสิ่ง ที่ท่านได้เรียนรู้ และได้ยิน ได้เห็นในตัวข้าพเจ้า และพระเจ้าแห่งสันติสุข จะทรงสถิตกับท่าน พี่น้องครับ เมื่อเราตัดสินใจที่จะไม่ทุกข์ร้อนแล้วเนี่ย นะครับเมื่อเราปฏิเสธความทุกข์ร้อน ที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย ปฏิเสธเลยว่าเราจะไม่คิดถึงมันเนี่ยและเรามอบเรื่องที่เราทุกข์ร้อนเนี่ยไว้กับพระเจ้า เราทูลขอเราวิงวอนเราขอพระคุณพระเจ้า นะครับ สันติสุขของพระเจ้าก็เข้ามาแทนที่ ความทุกข์ร้อนของเรา แต่ถามว่ามันจบเลยไหม มันไม่จบครับพี่น้องเพราะว่าศัตรูเนี่ยจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ นำความทุกข์ร้อนเนี่ยกลับคืนมา ในความคิดของเรานะครับ อย่างเช่นเมื่อเรามอบความทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ กับพระเจ้าเนี่ย ศัตรูก็จะนำความทุกข์ร้อนเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยกลับมาหาเราอีก นะครับ เมื่อเรามอบความทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องของความขัดสน ความยากจน ที่เรามีเนี่ยกับพระเจ้าเนี่ย และเมื่อเรามีสันติสุขในด้านนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีความคิดในเรื่องของความขาดแคลนกลับเข้ามา หรือว่า เมื่อเรามอบ ความทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกผิด การกล่าวโทษ นะครับกับพระเจ้าเนี่ยแล้วเรารับการอภัยจากพระองค์เนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกในเรื่องของการกล่าวโทษหรือความรู้สึกผิดเนี่ยกลับเข้ามาอีกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เมื่อเรามอบเรื่องที่เราให้กับพระเจ้าไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าปัญหาต่างๆมันจะได้รับการแก้ไขในทันทีเลยมันไม่ใช่ มันจะผ่านมาทางสันติสุขก่อน และเมื่อเรามีสันติสุข นะครับเมื่อจิตใจและความคิดของเรามีสันติสุขเนี่ย สิ่งต่างๆมันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิด ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อเรามีสันติสุขของพระเจ้าเนี่ย ในเวลาที่เรามีสันติสุขของพระเจ้าเนี่ย สิ่งที่ เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นหรือมันเป็นเนี่ย บางทีมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นมันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งซึ่ง เป็นช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างช่วงที่เรามีสันติสุขกับช่วงที่เรากำลังรอว่าเราจะได้รับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่ศัตรูเนี่ยจะพยายามเข้ามาจู่โจมเรา โดยการใส่ความคิดในด้านลบเข้ามาเรื่อยๆอีก หลายคนละทิ้งความทุกข์ร้อนกับพระเจ้าได้ แต่ว่าเมื่อ ความคิดเกี่ยวกับความทุกข์ร้อนกลับคืนเข้ามาเนี่ยเขาก็กลับไปคิดถึงเรื่องนั้นอีกนะครับ และเมื่อเรากลับไปคิดถึงเรื่องนั้นอีกเนี่ยสันติสุขของพระเจ้าก็ออกไปจากชีวิตของเรา เราก็จะไม่สามารถที่จะ มีสันติสุขของพระเจ้าได้อย่างแท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยต้องย้ำกับเราอันที่สองคือว่า พี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้นะ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่จริง นะครับ สิ่งที่จริงตรงนี้คือสิ่งที่จริงตามพระวจนะของพระเจ้า นะครับ ด้วยบาดแผลของพระเยซูเราหายแล้ว เมื่อเราสารภาพบาปของเรา พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น เราเราคือพระเจ้า เมื่อเราให้อภัยแล้วเราไม่จดจำพระคริสต์ผู้ทรงมั่งมีแต่ยอมเป็นผู้ยากจน เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นคนมั่งมีผ่านทางพระองค์นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่น่านับถือ นะครับก็คือสิ่งที่เราคิดแล้วเรารู้สึกว่าอืม มันเป็นสิ่งที่ ดีนะ เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การนับถือ นะครับ การที่เราคิดว่าเราหายป่วย การที่เราคิดว่าเราเป็นคนที่มีอย่างเกินพอ การที่เราคิดว่าเราเป็นคนดีได้รับการอภัยได้รับการยกโทษเนี่ยเป็นความคิดที่น่านับถือละนะครับ สิ่งใดที่ ยุติธรรม นะครับ บริสุทธิ์ น่ารักน่าฟัง นะครับ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรค่าแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดูเถิด นั่นหมายความว่าในขณะที่เรามีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ ต่อจากนั้นก็คือว่า ให้เรารักษาจิตใจของเราเนี่ยนะครับให้อยู่ในความคิดที่ดี ที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าตลอด ยกตัวอย่างอย่างเช่น เมื่อเรา ทำผิดพลาด นะครับเราถูกกล่าวโทษ เราถูก ฟ้องผิด เรารู้สึกทุกข์ร้อนในเรื่องนี้ เรา ปฏิเสธความทุกข์ร้อนนะครับเราอธิษฐาน เราวิงวอนเราขอบคุณพระเจ้า แล้วสันติสุขของพระเจ้าก็เข้ามาแทนที่ ความทุกข์ร้อนในเรื่องของความรู้สึกผิดของเรา เรารู้สึกว่าเราเองเนี่ยคือผู้ที่ได้รับการชำระให้สะอาดแล้ว บริสุทธิ์แล้วเนี่ย เราก็ต้องคิดว่าเราเองคือคนที่บริสุทธิ์ด้วยนะครับ เราต้องมองตัวเองว่าเราเป็นเหมือนกับผ้าที่ขาวสะอาด ที่ไม่มีจุดด่างพร้อย และพระโลหิตของพระเยซูเนี่ยลบล้างเราให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจด นะครับเมื่อเราทุกข์ร้อนเรื่องของความเจ็บป่วยหรือความยากจนเนี่ย เราอธิษฐาน วิงวอนและขอบพระคุณพระเจ้า และปฏิเสธความทุกข์ร้อนในเรื่องของความเจ็บป่วย ปฏิเสธในเรื่องของความยากจน และเราก็มีสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ความทุกข์ร้อนเหล่านั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือเราจะต้อง ให้ความคิดของเราเนี่ยอยู่กับสุขภาพที่ดีด้วย อยู่กับการเงินที่มั่นคงและถาวรด้วยคือเราจะต้องคิดแต่สิ่งที่ดีๆครับพี่น้องเราต้องเลือกที่จะคิดแต่สิ่งที่ดีๆ เลือกที่จะคิดแต่สิ่งที่เป็นเรื่องที่จริงตามพระวจนะสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่น่ารักสิ่งที่น่าฟังสิ่งที่น่าใคร่ครวญ นะครับคิดถึงสิ่งเหล่านี้ตลอด นะครับและพระเจ้าบอกว่า แล้วสันติสุขของพระเจ้าเนี่ย ก็จะสถิตอยู่กับเรา ตลอดไปและเมื่อจิตใจหรือความคิดของเราเนี่ยอยู่ในสันติสุขของพระเจ้าเนี่ยสัก ช่วงหนึ่งนะครับไม่นานหรอกครับ มันก็จะเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของเรา เราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ พ้นจากการกล่าวโทษ เราก็จะเป็นคนที่หายจากความเจ็บป่วย เราก็จะเป็นคนที่มั่งมีและมีอย่างเกินพอ นะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้า สอนเรา เกี่ยวกับเรื่องของการละความทุกข์ร้อนก็คือว่าอย่างแรกก็คือให้เราเนี่ยอย่าทุกข์ร้อนนะครับคือปฏิเสธความทุกข์ร้อนที่เข้ามา อย่าให้ ความคิดเกี่ยวกับความทุกข์ร้อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในสมองของเรา โดยการที่เรามอบเรื่องที่เรามีเนี่ยกับพระเจ้าทันทีเลยนะครับต้องทันทีเลยนะครับอย่าเก็บไว้นานเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้นานเนี่ยเราก็จะคิดถึงเรื่องนั้นอยู่ตลอด แต่ถ้าเราตัดสินใจที่จะมอบเรื่องที่เรามีให้กับพระเจ้าเนี่ยมันก็จะจบลงตรงนั้นนะครับ อธิษฐาน วิงวอนขอร้องพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับเรา สันติสุขของพระเจ้าก็จะครอบครอง ความคิดและจิตใจของเรา ขั้นที่สองก็คือว่าเมื่อเรามีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าแล้วเนี่ย ให้เรารักษาสันติสุขนั้นไว้ในจิตใจของเรา ต่อไป นะครับโดยการใคร่ครวญหรือว่าคิดแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่จริงตามพระวจนะของพระเจ้า และเมื่อความคิดที่เป็นความคิดในแง่ลบเข้ามาเนี่ย เราก็ปฏิเสธไม่รับฟังไม่รับรู้ แล้วก็ เลือกที่จะเดินอยู่ในเส้นทางของพระวจนะแห่งความจริงของพระเจ้า พี่น้องทราบไหมครับว่า อาวุธที่สำคัญอันหนึ่งเนี่ยที่สามารถทำให้เรา เอาชนะทุกความทุกข์ร้อนในชีวิตของเราได้เนี่ยคืออะไรผมพบว่า ความรักของพระเจ้านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะความทุกข์ร้อน ทุกอย่างในชีวิตของเราได้เลย นะครับ ให้เรากล่าวกับตัวเองอย่างที่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สี่ถึงข้อที่แปดนะครับได้กล่าวไว้ว่า ความรักก็คือพระเจ้าเนี่ยนะครับ ก็อดทนนานและก็ทำคุณให้ ความรักหรือพระเจ้าเนี่ยไม่อิจฉาไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคาย ไม่ฉุนเฉียว ไม่แช่งฉกจับความผิด พระเจ้าหรือความรักเนี่ย ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีในความจริง ความรักหรือพระเจ้าเนี่ยอดทนได้ทุกอย่าง แม้ความผิดพลาดของเรา และเชื่อในส่วนดีของเราอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง ความรักหรือพระเจ้า ที่พระองค์มีให้กับเราเนี่ย ไม่มีวันสูญสิ้น นะครับนี่คืออาวุธที่สำคัญที่เราจะต้องใช้ในการต่อสู้กับความคิดในแง่ลบที่เข้ามาทำร้ายเรา ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้ารักเราเนี่ย ความกลัว ความวิตกกังวล ความสับสนวุ่นวาย ต่างๆเนี่ยมันก็จะมลายหายไปหมดเลยเพราะว่าความรักเนี่ยอยู่ที่ไหน ความกลัว ความวิตกกังวล ความวุ่นวายใจ ก็ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ นะครับเพราะฉะนั้นให้เรากล่าวกับตัวเองว่าพระเจ้ารักเรา นะครับ แล้วเราจะมั่นใจว่าเราสามารถที่จะวางใจในพระเจ้าได้จริงๆนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับสิ่งที่เราได้ศึกษากันในวันนี้เกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้าที่พระองค์สอนเราเกี่ยวกับเรื่องของการละทิ้งความทุกข์ร้อน นะครับผมเชื่อว่า ข้อพระคัมภีร์ ที่เราศึกษากันในฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกถึงข้อที่เก้าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราอย่างมากเลย ในการที่ทำให้เราสามารถที่จะปลดตัวเองออกจากพันธนาการที่ถ่วงเราอยู่ และเราจะสามารถเป็นบุคคลคนนั้นที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นได้ นะครับก็ขอบคุณพระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมนนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้เจอกับพี่น้องนะครับทุกๆสัปดาห์แล้วก็เชื่อว่า ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขในช่วงสัปดาห์ต่อไปนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ